สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นะฮะวันนี้อยู่กันที่เดิมนะฮะจะมาอัปเดตนะฮะรถเก๋ง ระดับผู้บริหารนะฮะเข้าใหม่นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ปลดระวางด้วยนะฮะคุณลูกค้า นะ ใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอัปเดตนะฮะรถเข้าใหม่ที่ล็อตแบบประมาณอ่าแปดคันครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นตัว Toyota All New นะครับ Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ มีเข้ามานะฮะรุ่นนี้มีเข้ามาอยู่สี่คันนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูคันนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็ป้ายทะเบียนแปดสามสองห้าอันนี้ก็นะครับป้ายทะเบียนนี้เลยเจ็ดสามสองห้านะครับ ไมล์นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ยันถึงประมาณแสนนิดๆนะครับอย่างคันนี้ไมล์แสนแปดพันโลนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงสภาพพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ประวัติศูนย์นะครับบอดี้โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับนะขอแค่แบบไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าเท่านั้นพอนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวละเอียดนะของเจ้าตัว แคมรี่นะ สองจุดศูนย์ จี นะครับเกียร์ออโต้ปีสิบเก้าคันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทำให้นอกภายในนะครับ นะราคาผมบอกได้เลยว่านะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับนะตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลนะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลยแล้วนะครับผม นี่นะฮะโคมไฟสวยๆนะฮะดีไซน์นะฮะตัวโฉมใหม่นี้นะครับดีไซน์ดูแบบดูหรูนะฮะดูโฉบเฉี่ยวมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับนะตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะมีไฟตัดหมอกมาให้ นะคุ้มแน่นอนนะครับในส่วนตัวออปชันฟังก์ชันนะครับนะราคา แปดแสนนะครับถ้าลูกค้าไปออกป้ายแดงลูกค้าจะได้พวก Almera Turbo City Turbo ได้พวกนี้นะครับแต่มาออกมือสองลูกค้าจะได้ อาอาจจะเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับนะจะได้ขับแคมรี่นะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะลูกค้านะฮะไฟหน้าแบบนะโปรเจคเตอร์เลนแล้วแล้วก็ ออปชันฟังก์ชันของเขาค่อนข้างเยอะนะครับคมสันต่างๆเดิมๆนะครับผม รถเดิมๆยางฮะยางจะได้คันนี้ คันนี้เป็นยาง Dunlop นะฮะเป็นยาง Dunlop นะครับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะฮะยางใหม่ด้วยนะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับนะในส่วนของบอดี้โครงสร้างการเช็คประวัติ maintenance นะครับประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ นี่เลยกระจกพับปรับไฟฟ้ามี blind spot มาให้นะครับนะ จุดแจ้งเตือนกับมุมอับนะครับ แล้วก็กุญแจ keyless นะฮะตัว body โครงสร้างนะครับ นี่เลยนะฮะสีเสือต่างๆเดิมๆนะครับนะมีม่านด้านหลังด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ ตัวรถนะครับเป็น ปี สิบเก้า นี้น่าจะจด ยี่สิบ นะครับนะ เป็นตัวเดือนธันวานะครับ นะนี่เลยนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับน็อตเดอร์ต่างๆไม่มีขยับนะฮะ ตัวนี้ยังไม่แกะเลยพลาสติกนะฮะสครับสครับเพจเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้านะครับนี่ตัวน็อตเนอร์ต่างๆนะครับแอร์เย็นนะครับเพราะตัวนี้ยังไม่มีเนนะฮะคุณลูกค้า นะฮะยังไม่มีเนจะมีแบบจอมีกล้องถอยหลังต่างๆมาให้นะครับเนวี่ยังไม่มีนะครับ นะเป็นตัว ดี วี ดี เฉยๆนะครับ Air Auto นะครับเป็น Dual Zone นะครับนะมี Wireless Charger มาให้นะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เบรกโฮไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multi นะครับกระจกด้านหน้าเป็นตัดแสงมาให้นะครับตรงนี้จะเป็น soft touch ค่อนข้างสวยเลยนะฮะภายในนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับมีม่านมาให้นะครับ มีม่านมาให้นะฮะสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับมี welcome light นะครับ นี่กระจกไฟฟ้าออโต้สีบานเลยนะครับแล้วก็เบาะนะครับ เบาะสวยมากนะครับ นี่นะฮะเบาะสวยมากมีแอร์อะไรต่างๆมาให้นะครับด้านหลัง เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้มาเลือกได้เลยนะครับผมมีสี่คันนะฮะ โฉมนี้รุ่นนี้นะครับมีอยู่สี่คันนะครับ ยางปีใหม่นะฮะทั้งสี่เส้นเลยนะครับ นะดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางดันล็อกนะครับแล้วก็ตัวรถนะโครงสร้างต่างๆบางๆนะครับไฟแท้ แอล อี ดี นะครับมีกล้องถอยหลังโลโก้ Camry จะเป็นโลโก้แบบใหม่แล้วนะครับ นี่เลยนะฮะ มาเลือกได้เลยนะครับจะเอาไมล์เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะยังว่างอยู่ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับนะ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ต้องเปิดด้านหน้านะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด รีโมท นี่นะครับสามารถเปิดที่รีโมทก็ได้ นะครับมันก็จะเด้ง จุดตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับมองไม่เห็น นี่นะฮะที่เปิดด้านหลังนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับก็มีธงมีถาดมาให้นะฮะตัวน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับ นี่นะฮะด้านหลัง อยู่ครบเลยนะครับ พวกเครื่องมือต่างๆนะครับ นะก็ ใครที่สนใจก็โทรมาหาผมได้เลยแล้วก็กล้องนะฮะตัวรุ่นนี้นะฮะกล้องจะอยู่จุด center เลยนะเพิ่มความสนะการมองเห็นดีนะครับซ้ายขวา นะครับผมอ่ะ ฟิล์มต่างๆติดมาให้แล้วนะฮะคุณลูกค้านะ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับชัดเจนนะครับผม เม็ดอาร์ตสวยๆเลย นี่นะฮะเม็ดอาร์ตสวยๆนะลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะโทรหาผมก่อนก็ได้นะครับนี่จะเป็นที่ชาร์จแบตนะฮะ แอร์นะฮะดูด้านหน้านะครับ หล่อมากนะฮะการขับขี่ต่างๆนะนุ่มกว่าแน่นอนนะฮะสำหรับตัว Camry นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้านะครับกระจก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งคนขับก็จะมี memory set เบาะมาให้สองชุดแล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเลยนะครับแล้วก็กระจกด้านข้างนะครับพับออโต้เวลาเราล็อกนะครับฝั่งคนขับปรับได้ถึงแปดทิศทางนะครับนะ นี่เลยนะฮะแอร์แบ็กก็จะเป็นเจ็ดใบนะครับ ตัวนี้จะมี traction control นะครับที่เปิดฝาหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ สะดวกสะดวกกว่านะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะ cruise control นะครับ นะในส่วนเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นแบบเข็มถึงแสงนะครับตรงกลางเป็นดิจิตอล ไมล์หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยนะครับแปดสิบห้ากิโลนะครับ ตัวสัญลักษณ์เหลืองๆตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นตัวลมยางนะฮะอันนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้เติมลมนะครับให้อยู่จุดมาตรฐานมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงลมยางมาให้นะครับ นี่เลยแล้วก็นะครับมีกล้องถอยหลัง แบบนี้นะฮะกล้องถอยหลังก็สามารถเลือกนะครับ นะครับมองได้สองจุดนะครับแบบนี้ อ่านะครับรองรับในส่วน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นะครับได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ Air อย่างที่บอกเป็น Dual Zone นะครับตรงนี้จะเป็น Wireless Charger นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับคอนโซลตรงกลางก็ ดีไซน์ออกมาได้หรูมากแล้วก็ช่องเก็บของนะฮะ กว้างมากนะครับ กระจกนะครับมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับไฟห้องโดยสารจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ นะครับแล้วก็ นะครับที่บังแดดนะครับก็จะมีนะครับ กระจกให้แล้วก็ไฟมาให้นะครับเผื่อคุณผู้หญิงนะครับแต่งหน้ากลางคืนนะครับก็แต่งได้ไม่ต้องกลัวว่าจะมืดนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงนะครับที่จะมีโช้คมาให้นะครับนะเปิดข้างเปิดมือเดียวก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับตัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ นี่นะฮะ mark โรงงานอยู่ครบนะครับ นะดูหัวน็อตนะครับ ไม่เคยมีขยับเลยนะครับ แอร์เย็นไม่เย็นดูนะครับ เป็นไอน้ำเลยนะครับทางนงทางหน้าต่างเดิมๆการันตีในส่วนของ body ตัวเครื่องนะครับ เกียร์ต่างๆนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ warranty นะครับในส่วนประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับ Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู แล้วนะครับเป็นตัวเครื่องแบบใหม่นะครับฝากระโปรงแท้ๆเดิมๆเลย นะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะถ้าใครที่สนใจนะครับ นะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับนะมาก่อนได้ก่อน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะฮะฝากด้วย Toyota Camry สองจุดศูนย์ G เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะฮะราคาเปิดขายที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะฮะกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาชม คราวหน้าว่าจะพามาดูรถรุ่นไหนต่อนะครับสวัสดีครับ